สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกอีกหนึ่งปัญหาเชิงโครงสร้างที่กัดกินสังคมไทยมานาน นั่นคือปัญหาคอร์รัปชันครับ แต่เราจะไม่ได้มาพูดถึงแค่ตัวปัญหา แต่จะมาสำรวจทางออกที่น่าสนใจและทรงพลัง นั่นคือการใช้ Open Data หรือการเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ เพื่อสร้างความโปร่งใสครับ
ใช่ค่ะ โดยเราจะอ้างอิงข้อมูลจาก Research Talk ในงานสัมมนาวิชาการของธนาคารแห่งประเทศไทย BOT Symposium 2025 ซึ่งนำเสนอโดยรองศาสตราจารย์ ดรต่อพัฒน์ยมนาคค่ะ
ตัวเลขความเสียหายจากคอร์รัปชันนี่มันน่าตกใจจริง ๆ นะครับ ลองนึกภาพตามว่างบลงทุนแผ่นดินปี 2569 สูงถึง 8.4 แสนล้านบาท แล้วถ้าอ้างอิงข้อมูลขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันที่มีการประเมินไว้ว่า งบประมาณในแต่ละปีอาจรั่วไหลไปกับคอร์รัปชันสูงถึง 30%ถือว่าเป็นความสูญเสียที่มหาศาลมาก
แล้ว Open Data หรือการเปิดข้อมูลภาครัฐให้ทุกคนเข้าถึงได้ มันจะมาช่วยอุดรูรั่วตรงนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
หลักการของ Open Data ก็คือการสร้างความโปร่งใส ให้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของเงินภาษี สามารถเข้ามาตรวจสอบการทำงานของภาครัฐได้สะดวกขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วในงานวิจัยที่นำเสนอ มีเครื่องมือที่ใช้ Open Data ที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริงบ้างไหมคะ
มีครับ ในงานวิจัยได้ชี้ให้เห็น 2 เครื่องมือที่น่าสนใจมาก คือ COSE หรือ Infrastructure Transparency Initiative และข้อตกลงคุณธรรม หรือ Integrity Pact ครับ ในส่วนของเครื่องมือแรกนะครับ หลักการของ COSE คือ โครงการก่อสร้างภาครัฐควรเปิดเผยข้อมูลโครงการมากกว่าที่กฎหมายบังคับ จากปกติที่เปิดเผยราว 20-30 ชุดข้อมูล ก็ต้องเปิดถึงประมาณ 40 ชุดข้อมูล และผลการวิจัยก็ยืนยันชัดเจนเลยครับว่า โครงการที่เข้าโค้ชช่วยประหยัดงบประมาณได้เฉลี่ย 4-5%ต่อโครงการครับ
4-5%ฟังดูอาจจะไม่เยอะ แต่พอเป็นโครงการมูลค่าสูงๆ คงเป็นเงินมหาศาลเลยนะคะ แล้วกลไกมันคืออะไรคะ แค่เปิดข้อมูลเพิ่มทำไมถึงประหยัดได้ขนาดนั้น
กลไกหลักๆ เลยก็คือ 1. การเปิดข้อมูลทำให้เกิดการแข่งขันในการประมูลมากขึ้น และ 2. เจ้าหน้าที่รัฐเองก็จะทำงานรัดกุมและระมัดระวังมากขึ้นไม่กล้าทำการทุจริต เพราะรู้ว่าทุกขั้นตอนถูกจับตามอง และมีdigital footprint ที่สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ครับ
โปร่งใสขึ้น การแข่งขันสูงขึ้น เจ้าหน้าที่ระวังตัวมากขึ้น น่าสนใจมากค่ะ แล้วอีกเครื่องมือหนึ่งล่ะคะ
Integrity Pact หรือข้อตกลงคุณธรรมเป็นส่วนต่อยอดจากการเปิดเผยข้อมูลเฉยๆ โดยจะมีผู้สังเกตการณ์อิสระหรือ IO ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญจากภาคประชาชนเข้าไปร่วมสังเกตการโครงการจัดซื้อจัดจ้างขนาดใหญ่ที่มีมูลค่าเกิน 1,000 ล้านบาท ตั้งแต่ขั้นตอนการร่าง TOR ดูว่าการจัดซื้อจัดจ้างมีใครบ้าง ตัดสินจัดซื้อจัดจ้างอย่างไร และโครงการมีความเสี่ยงการล็อกสเปคหรือไม่ครับ
แล้วผลลัพธ์ของ Integrity Pact เป็นยังไงบ้างคะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเมินว่า 10 ปีที่ผ่านมา Integrity Pact ช่วยประหยัดงบไปได้ราว 170,000 ล้านบาท หรือประมาณ 8.2%ครับ
โห ลงทุน 10 ถึง 12 ล้านบาทต่อปี หรือประมาณ 100 ล้านบาทตลอด 10 ปี แต่ประหยัดงบประมาณมาได้ 70,000 กว่าล้านบาท คุ้มค่ายิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะ แต่ก็มีเรื่องน่ากังวลอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ ที่ว่าช่วงหลังๆจำนวนโครงการที่เข้าร่วมกลับลดลงค่ะ
ใช่ครับ อาจจะเป็นเพราะการสนับสนุนจากภาครัฐที่ไม่ต่อเนื่อง หรืออาจมีความพยายามเลี่ยงความโปร่งใสในบางโครงการ ซึ่งสะท้อนความท้าทายในการผลักดันเรื่องนี้ อย่างกรณีตึกสตงที่ถล่มก็มีคำถามว่าทำไม Integrity Pact ถึงป้องกันไม่ได้ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เพราะว่าผู้สังเกตการณ์อิสระได้เข้าไปหลังกระบวนการออกแบบและเลือกผู้รับเหมาเสร็จไปแล้ว หรือเข้าไประหว่างทางทำให้ไม่เห็นความผิดปกติที่อาจเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นน้ำครับ
แสดงว่าถึงจะมีเครื่องมือที่ดี แต่การนำไปใช้และเงื่อนไขเรื่องเวลาก็สำคัญมากๆนะคะ แล้วถ้ามองภาพรวมสถานการณ์ Open Data ในไทยตอนนี้ นอกเหนือจาก 2 เครื่องมือนี้ ความท้าทายหลักๆ คืออะไรคะ
ความท้าทายมากเลยคือข้อมูลภาครัฐมันกระจัดกระจายมากครับ และส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบที่เอาไปใช้ต่อได้ยาก เช่น เป็นไฟล์ PDF หรือภาพสแกน ซึ่งคอมพิวเตอร์ไม่สามารถอ่านและนำไปวิเคราะห์ต่อได้โดยตรง หรือที่เรียกว่าไม่ machine readable ครับ
ฟังดูแล้วการจะทำให้ Open Data เกิดขึ้นได้จริงต้องอาศัยหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งมาตรฐานข้อมูลที่ดี แพลตฟอร์มที่เข้าถึงง่าย และที่สำคัญมากๆก็คือ เจตนารมณ์ทางการเมืองที่ชัดเจนจากภาครัฐ
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำได้และงานวิจัยก็ชี้ชัดว่ามันสร้างผลกระทบได้จริง ลดคอร์รัปชันได้และประหยัดงบประมาณได้จริง
ค่ะ สรุปจากข้อมูลงานวิจัยที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้นะคะ การเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ หรือ Open Data ไม่ใช่แค่แนวคิดสวยหรู แต่เป็นเครื่องมือที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยลดคอร์รัปชันและประหยัดงบประมาณได้จริง อาจจะไม่ใช่ยาวิเศษที่แก้ได้ทุกอย่าง แต่ก็เหมือนเป็น low hanging fruit ที่สามารถทำได้เลยค่ะ
ใช่ครับ และหัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่แค่มีข้อมูล แต่คือการทำให้ข้อมูลนั้นเข้าถึงง่ายนำไปใช้ได้จริง และที่สำคัญที่สุดคือ มีคนนำไปใช้ โดยเฉพาะภาคประชาชนและสื่อมวลชนที่จะช่วยกันตรวจสอบ และนำข้อมูลที่เปิดเผยออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ถึงแม้เราจะมีเครื่องมือ มีมาตรฐาน มีข้อมูลรออยู่แล้ว แต่กุญแจดอกสุดท้ายอาจจะอยู่ที่พลังของพวกเราทุกคนในสังคม ที่จะช่วยกันเรียกร้องตรวจสอบและนำข้อมูลที่เปิดเผยออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด การมีส่วนร่วมของเราแต่ละคน จะสร้างความแตกต่างในเรื่องที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้อย่างไรบ้าง นี่คงเป็นคำถามที่เราต้องกลับไปคิดกันต่อนะคะ